ในขบวนเชิญผ้ากฐินกับเจ้าภาพสวัสดีครับ นะก็เรียนเชิญตอนนี้เลยนะเดี๋ยวพอครบ3รอบแล้วจะมีเหรียญโปรยทานอยู่หน้าโบสถ์ตรงใบเสมาหน้าโบสถ์นี่ นะครับตอนนี้ระวังรถด้วยลูกๆหลานๆเลื่อนรถก่อนลูกหนูเข้าหลบข้างทางก่อน รถกำลังจะวิ่งเข้าออกหนูระวังนะลูกนะ ตอนนี้เจ้าภาพ นะครับ ถวายผ้ากฐินในปีนี้นะครับ คุณพ่ออุดมคุณแม่เพลินจิตทาบุตร นางสาวพันนิกาทาบุตรและครอบครัว
รองเท้าไปไหนไม่ใส่ อย่าทอด
คณะญาติมิตรนะครับได้แห่ องค์กฐินรอบอุโบสถนะครับ3รอบระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะครับเป็นที่พึ่งที่ระลึก นะครับครบ3รอบแล้วจะเข้าสู่ด้านในอุโบสถนะครับ เราจะเข้าสู่ด้านในอุโบสถ ตอนนี้ท่านใดจะร่วมขบวนก็เรียนเชิญ ในเวลานี้ได้เลยนะครับ จะอ้อม จะเข้าสู่รอบที่1แล้วนะครับจำนวน3รอบนะครับ
เดี๋ยวเราก็ดูเขาเหมาตรงนี้ มารอบกับเขาค่ะมาแล่นแล่นแล่นเพื่อจะได้รอบ <laughs> เขารอบแล้วรอบนึงที่รอบนึงแล้วนี่
ดนตรีจะไม่ได้เข้ามาในวัดนะครับจะให้อยู่แค่หน้าวัดแล้วก็ เดี๋ยวช่วงพิธีทอดถวายก็ขอปิดดนตรีทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ให้ทุกท่านได้ ร่วมบุญนะเพื่อให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคล นะตอนนี้คณะเจ้าภาพ แห่องค์กฐินรอบที่1แล้วนะครับเข้าสู่รอบที่2นะครับโดยการนำของ คุณพ่ออุดมคุณแม่เพลินจิตพาบุตร และครอบครัวนะครับเพื่อ บำเพ็ญกุศลอุทิศให้กับคุณพ่อบุญคุณแม่จันโพไซ นายประมุขนางสาวยุพินโพไซ นะรวมถึงคณะเจ้าภาพทุกคณะเลยนะครับ วันนี้เราได้มาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล นะครับในการทอดถวายผ้ากฐิน เพื่อบำเพ็ญทักษิณานุปทานอุทิศให้กับบุพการีชน นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน นะครับ นะตอนนี้ก็เข้าสู่รอบที่2นะครับ เข้าสู่รอบที่2ก็ คงไม่เกินเวลา 11 นาฬิกาก็แล้วเสร็จแล้วนะครับ นะเราก็จะได้ เดินทาง นะบางท่านก็จะ ไปร่วมบุญต่อ นะครับเพราะว่าวันนี้ก็มีหลายวัดหลายแห่งที่ได้จัดพิธีทอดถวายผ้ากฐิน นะครับประจำปี 2568 นะครับ ขอเรียนผู้ร่วมพิธีนะครับ
สวัสดีครับนาทงเร็ว
เพิ่งมา
เพิ่งมา
สงสัยจะไปบ้านบิงโตแล้วนี่มาใส่เต
อันมาดาบาทจะต้องรับเฮ้ย ดาบาท แล้วเลยมาดาบาทจะต้องรับเฮ้ยจอยบอลเลยอีเฮเฮ้ยกินขาดเลย
ไปใส่บอลก่อน ก็เนาะบ้านมาเพื่อนแนม ลบคลาตั้งแนมดูอะไรเด้
อันนี้ก็รถเด็กเนี่ยเฮ้ยสมมติรถเด็กเรา
ขออนุญาตนำเรียนลำดับพิธีให้ทราบดังนี้นะครับเมื่อ คณะเจ้าภาพ นะครับ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อม นะก็จะเข้าสู่พิธีการโดย จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีล นะพระสงฆ์ให้ศีลจบแล้วก็จะกล่าวคำถวายผ้ากฐิน นะเมื่อกล่าวจบแล้วประธานก็จะนำผ้ากฐิน ไปวางถวายเบื้องหน้าพระสงฆ์ นะครับแล้วก็จะเรียนเชิญทุกท่านนะครับ โดยให้แถวหน้าเนี่ยเข้าถวายพระสงฆ์ทุกรูปก่อน นะครับตามลำดับเลยนะครับแล้วก็แถวที่อยู่แถวที่2แถวที่3ที่อยู่ด้านบนอุโบสถก่อน ต่อจากนั้นท่านที่อยู่ด้านล่างก็จะเดินแถวขึ้นมาถวายแล้วก็ลงกลับไปรอพระสงฆ์ทำอปรณกรรมผ้ากฐิน นะครับแล้วก็ จะได้รับพรในลำดับต่อไป
เลือกไปยืนตรงนี้นี่
นะครับตอนนี้ก็ให้ทุกท่านเข้าสู่
ไปยืนตรงนี้แล้วไปถ่ายรูป ไปยืนตรงนี้ยืน เด็กก็มารอเลยเห็นไหมนั่น เด็กก็มารออะไรกันเนาะรอบสามเต้พี่นังสบาเตียน เด็กเขามารอแล้ว
ไม่เชื่อคนจี
นี่ได้ตรงนี้นี่แม่ง
กำลังไปนู่นบอก
ครับ
กี่ถวาย
ตอนนี้เชิญด้านบนได้เลยนะส่วนท่านใดที่ยังไม่มีผ้ากฐินก็รับที่กองอำนวยการแล้วก็ขึ้นมาด้านบนได้
โตน้ำโรยตามันโซนใหญ่กับมันสรูนตาเดินแล้วมันโรยเอ้ยกันไรกับมันนึมแต่มันมือแต่มันแต่สนอง
ตอนนี้มีที่ว่างอยู่นะครับ ตอนนี้เจ้าภาพ นะนำโดยคุณพ่อ อุดมคุณแม่เพลินจิต
ประกาศโตให้กระเด็นเธอจะชื่อกบาลังกันไม่เกรงวิทยาสมมุบอลเธอกันเราบินโตก็ตะเปามือกันไรเนื้อเอาเกิด
คาบุตรนะครับ แห่องค์กฐินเข้าสู่รอบที่ 3 แล้วนะครับเข้าสู่รอบที่3แล้ว
อายายคือไปกระดอนโรยไม่ดอลำมัน
นะ เมื่อพร้อมแล้วก็จะขึ้นมาด้านบนอุโบสถนะครับ
กีตาร์เก่งสบาเตียนอันนี้จำเดี๋ยวก็ไม่นร
ขออนุญาตให้ถอดรองเท้าไว้ด้านข้างนะครับอย่าถอดหน้าบันไดนะฮะแล้วก็ขึ้นมาเลยครับคุณพ่อก็จะไปวางไว้ที่